สวัสดีครับวันนี้ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยานะ สามทุ่มสิบห้านาทีนะจะดูหุ้นตัวเล็กๆที่ผมว่าแนวโน้มมันดีนะ มีมันหกตัวนะครับ หกเจ็ดตัว แนวโน้มผมว่าใช้ได้เลย ก็เรามาลุ้นกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าฮะนี่นี่ ตอนนี้มีคนคอมเมนต์มาว่าเออผมพูด เออเหมือนจะเยินเยอะเกินไป คือบางคนเขา วิเคราะห์ผมเขาบอกว่าห้าสิบตัวเขาใช้เวลายี่สิบนาที ผมใช้แค่ สิบตัวยี่สิบนาที ผมก็เลย ปรับเปลี่ยนกราฟนิดหน่อย อันนี้มันทำได้นะครับ ว่าจะเป็นกี่ช่องก็ได้ เป็นห้าช่องหกช่องอะไรเงี้ยครับ หรือจะแปดช่องก็ได้ในใน time frame นั้นเราก็เปลี่ยนไปดูตรงนี้ครับ ผมก็เลยทุกทีเนี่ย มีทั้งหมดเนี่ยเล็กอันนี้ก็เล็กไปหน่อย มันต้องจอแบบสี่สิบนิ้วนะฮะ อันนี้เราก็เรียกเป็นสามทุกที่ผมจะใช้หนึ่ง day กับ week ใช่ไหมแล้วเปลี่ยน week เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้เรามาดูแล้วกันนะอันนี้มันอาจจะง่ายหน่อย ในการ วิเคราะห์ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะครับ ALLA นะครับ อันนี้ รายสัปดาห์เนี่ยครับมันมันพักฐานเห็นไหมลงมาจาก สองสี่เจ็ดแล้วลงมาต่ำสุดหนึ่งเจ็ดสามตอนนี้ พักฐานน่าจะจบแล้ว อันนี้ ผมตีเทเราตีเทน trend line นะฮะ สังเกตไหมตรงนี้แต่สัปดาห์จะดูจะยากนะแต่รายวันเนี่ยมัน break trend line ไปแล้วนะครับ เบรกเป็นวันแรกของวันนั้น วันที่ปิดพอดี เราก็มาดูวันวันจันทร์เนี่ยวันจันทร์มันอาจจะ ตื้อๆย่อๆนะ ผมว่าอาจจะย่อนิดหน่อย แต่ถ้าย่อแล้วมันยัง อยู่ break trend line ไปได้นี่โอเคเลยนะ ผมว่า ตัวนี้มีสิทธิ์เป็นลุ้นที่ high เดิมนะครับ แล้วเราก็มาดู high แต่มันมันไม่ใช่นะแต่จริง all time high นะเป็น high เดิม ประมาณ เอ่อประมาณตรงนี้ สองสี่หกแต่แนวต้านเขาก็ตรงนี้ก็มีนะครับ เนี่ยสองสามศูนย์ก่อนให้ผ่านก่อนแล้วก็สองสี่หกสองสี่แปดอันนี้ถ้าใครมีอยู่เนี่ยก็ตี trend line อย่าให้หลุดนะ หรือถ้าคุณกลัวขึ้นไปขนาดนี้ คุณก็ขาย แต่ผมว่าจะไปขายหมดเลย ขายสัก เวลา บริหารพอร์ตขาย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีก สามสิบ แล้วอีกมาสุดท้าย สี่สิบ แล้วแต่นะ แต่ถ้าเป็นตัวแบบที่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดี ขึ้นมาเยอะๆ อย่างอาควาเนี่ย คุณจะมีโยนร้อยคุณโยนร้อยเนี่ย เป็นผมผมก็โยนนะร้อยถ้าขึ้นมาตอนนี้ ผมไม่สน ผมไม่รอแท่งเทียนอาจจะแท่งเทียนต่อไปอาจจะรอแล้วก็ได้ แล้วก็ถึงเวลาโยนร้อยเลย เพราะว่า มันมาเยอะแล้ว เราก็กำไรเยอะแล้ว เราก็ไม่ต้องกลัว แต่ตัวเนี้ยมันเพิ่งจะเปลี่ยนแนวโน้มเป็น ถ้าอย่างนั้นนะทะลุอาทิตย์หน้าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งเราก็เราต้องทนกับมันนะ ไม่ใช่ว่ากำไร นิดหน่อย สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์โยน แล้วไปเปลี่ยนตัวอื่น ผมว่าแนวโน้มยังดีอยู่อะคุย โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น ไอ้วิธีการซื้อมันไม่ยากหรอกทุกคนทำได้หมดแหละ แต่เวลาขาย ผมว่าขายเนี่ยค่อนข้างจะยากนะพอบริหารยาก อย่างซื้อผมก็ซื้อสามไม้ห้าไม้ ถ้าเป็นหุ้นเซ็ตห้าสิบก็ซื้อห้าไม้ อ่าธรรมดาก็สองสามไม้แค่นี้เลิก แล้วถ้าปั่นมากๆก็บางทีไม้เดียวแล้วหยุดเลย ไม่เอาเพิ่มเพราะเราเราเราไม่รู้จักนิสัยเขา เราก็จะไม่ลงทุนกับเขาเยอะ อันนี้มาดูอีกซีงั้น CPW ของ Copper Y อันนี้โอ้ถ้าทะลุอันนี้นะครับ ตี trend line นะครับรายสัปดาห์เห็นไหมตัวเนี้ยที่ที่ผมเลือกมาเนี่ย มันมันเบรกหมดแล้วนะกำลังจะเบรกนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ แล้วลายลายเห็นร้อยยี่สิบนาทีไหมตรงกลางเนี่ยสี่สิบห้าองศาสวยมาก ตรงนี้อาจจะมากกว่าห้าสิบวันเยอะไปหน่อย อืม อาจจะตัวรายวันนะครับ อาจจะเยอะมากกว่าห้าสิบวันเยอะไปนิดนึง เราก็ อ่า มันก็อาจจะ ถ้าผมคิดว่านะ วันจันทร์มันอาจจะไปต่อได้นะ เพราะ volume มันก็มานึกออกไหมฮะ ALLA ก็ volume เยอะไปหน่อยจริงๆหุ้นดีมันไม่จำเป็นต้องเยอะอะไรมากมายขนาดนั้นหรอก ก็ให้มันมากกว่าเดิมก็พอ <laughs> เดี๋ยวมันมหาศาลนู่ เออ ก็เนี่ยครับ แล้วก็ ผมว่าถ้าถ้ามีอยู่ก็เหมือนเดิมนะตี อันนี้แท่งมันยาวไปนะฮะ เราตีตรงนี้ก็ได้ มันก็จะเชื่อมไปทั้งสาม time frame นะครับ ผิดประมาณนี้แล้วกัน อย่าให้หลุดเส้น trend line อันนี้ผมตีผิดนิดนึงนะฮะ ประมาณเนี้ยก็อาจจะอยู่สักสี่บาทสองตังอะไรเงี้ย อันนี้รายสัปดาห์ก็ก็ไม่แค่ขาขึ้นชัดเจนนะฮะไม่ต้องกลัวถ้าถ้าทะลุตรงนี้นะครับ all time high นะครับ คุณไม่ต้องขายเลย คุณปล่อยไปเลยครับ คุณเสี่ยงกับมันเหมือน เหมือนคิดว่าเข้าบอร์ดไฮโลอะสูงต่ำสูงต่ำคือตามสถิติแล้วอะเวลามัน break high อะมันอาจจะย่อวันสองวันอย่างนั้นก็ต้องไปอะถ้าเขาเขามาขนาดนี้แล้วอะเจ้ามือเขาเขาไม่ปล่อยโอกาสหรอกครับเพียงแต่เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เอง มันก็มีนะบางตัวที่แตะ new high all time high แตะเสร็จ break break มาแล้วก็ทิ้ง <laughs> ทิ้ง เออลงคือมันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี อันนี้ก็ระวังไว้ อันนี้ DOD นะครับ เนี่ยเห็นไหมขึ้นมาแล้วก็พักฐาน ตอนนี้กำลังกำลังจะกลับตัว ตอนนี้ยังต่ำกว่าห้าสิบนะรายสัปดาห์ แล้วมาดูรายรายวันรายวันนะ จริงรายสัปดาห์ผมว่าสู้สองตัวแรกไม่ได้นะ แต่ตัวเนี้ยมันมีดีตรงนี้ มันอาจจะเล่นเล่นได้เร็วๆหน่อยเนี่ยมันจะทะลุหาตรงนี้เห็นไหม สิบสองจุดหก ถ้าเขาทะลุไปได้ ผมว่า อืม เนี่ย มันจะวิ่งไปตรงนี้เลยนะสิบสามบาทห้าสิบบาทหนึ่งเลยนะครับ เร็วมาก หรือเนี่ยสิบสามบาทสามสิบ ก็อยู่ประมาณเนี่ยขึ้นสิบก็เกือบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าถ้ากล้าเสี่ยงแล้วมันเบรกไปก็ซื้อตามได้ แล้วถ้าทะลุไปก็ไปนู่น high high เดิม อันเนี้ยมันโอเคนะครับพูดพวกนี้ต้องแต่ข้อเสียคือรายสัปดาห์มันยังไม่สวย เวลาหุ้นที่จะดีๆ มันจะต้องรายสัปดาห์ดีมาก ดีสวยเลยแหละเป็นขาขึ้นชัดเจน แล้วรายวันพักย่อฐานมา แล้วก็ปรับตัวขึ้นใหม่ จริงๆร้อยยี่สิบไม่ต้องดูก็ได้ ถ้าไอ้หุ้นพวกนั้นน่ะบางคนเขาก็ไม่ดูกัน แต่ผมคิดว่า time frame มันจะได้ดูชัวร์ๆว่ามันควรจะได้ราคาดีที่สุดเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยครับ AS AS นะก็คือชัดเจน แต่ผมว่าคือกราฟมันโผล่มามันอ่ามันก็อาจอาจจะดูแพงไปเยอะนะ มาจากสองบาท แล้วอย่างเงี้ยแต่มันเกิดตรงนี้เอ่อโดจิ แต่ผมก็ว่ามันก็ยังยังสูงอยู่นะ แต่ถ้าจะดูถ้าเราไม่ดูรายสัปดาห์ดูรายวันเนี่ย ผมว่ามันมันใช้ได้เลย แต่เราก็ต้องดูควบคู่กันไปอย่างเงี้ยเห็นไหมตีมาเนี่ยมันก็ทุกตัวที่ตีที่ดูมาเนี่ย มันจะเบรกหมดเลยนะ แต่อันนี้ก็ระวังไว้นะ เพราะมันขึ้นมาเยอะ เขาอาจจะโยนทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ เนี่ยถ้าถ้าคุณถ้าคุณมีนะสำหรับคนที่มี แต่ถ้าคนไม่ไม่เคยเล่นก็อย่า ผมว่าไปเล่นสองตัวแรกสามตัวแรกดีกว่านะ คนที่มีอยู่ผมว่าคุณอาจจะที่อะไรนะเขาเรียกติดดอยอยู่อาจจะซื้ออีกไม้หนึ่งก็ได้ ถ้าถ้ามันเบรกไปวันจันทร์นะครับ เนี่ยแล้วถ้าจะ cut loss ตรงไหน คุณก็ดูเนี่ยร้อยยี่สิบนาทีเนี่ยตีตรงนี้ สั้นๆเลยเนี่ยครับก็เลิกถ้าถ้าตกก็เลิก แต่ก็ต้องหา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 ทางซื้อใหม่แต่ถ้ารายวัน cut loss ตรงนี้สิบสี่จุดแปดนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่ง BIG ตัวตัวที่ห้านะครับ BIG BIG Camera เนี่ยจริงๆผมว่าธุรกิจมันไม่ค่อย work นะ แต่ผมไม่รู้คือเราผมเป็นทางเทคนิคผมไม่ได้แคร์หรอกว่าเขาทำอะไร ผมก็ไม่รู้นะประกอบการเป็นไงแต่เท่าที่ความรู้สึกผมคิดว่า ใช่ป่ะเขาทำกล้องใช่ แต่กราฟมันบอกว่ามันโอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไร อย่างเงี้ยครับ ตี trend line ไหมเนี่ยมันเบรกมาแล้วอาทิตย์เนี้ยเนี่ยแต่เพียงแต่ว่ามันจะย่อมันคงต้องย่อแหละ แต่ผมว่านะ มันเพราะมันห่างจากห้าสิบมันเยอะไป แต่เส้นร้อยยี่สิบนาทีมันไม่ได้ห่างเยอะนะ ผมว่ามันควรจะย่อตรงนี้นะหกสิบห้าตังค์จะสวยมากนะครับ รอได้นะ ถ้าใครมีอยู่หรืออยากจะซื้อเพิ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ตี trend line เหมือนเดิม ก็ตีตรงนี้ไปก็อย่าให้หลุดนะครับ โอเคไปเร็วๆนะครับ BWG อันนี้เอ่อกำจัดขยะ ตัวเนี้ยอืมขึ้นมาแล้วก็ตัวมันเหมือน D CPW ว่าไอ้ตัวนี้คล้ายๆกับตัวนี้นะ แต่มันมันสวยกว่านิดนึง DOD เนี่ยมันมันปรับแล้วมันขึ้นมานะครับ แล้วคราวนี้ปัญหาอยู่ตรงนี้ ที่ผมว่ามันสวยตรงที่ว่า เนี่ยมันเหมือนเลย ถ้าจะรู้เจ็ดสิบสี่ตังค์เนี่ย ผมว่ามันจะวิ่งไปหน้าถัดไปก็เจ็ดสิบเจ็ดตรงนี้ผมว่าไม่ไม่มีปัญหานะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นแปดสิบเอ็ดที่แนวต้านใหญ่ทีหนึ่ง ตรงเนี้ยเพราะว่าคนติดอยู่ตรงนี้เยอะ และถัดไปก็แปดสิบเก้าอันนี้ถ้าเบรกนะฮะเบรกผมว่าสวยรายรายสองชั่วโมงก็ดูดีอยู่ ก็พักฐานมาแล้วแหละ อันนี้ก็เพิ่งจะขึ้น volume ติดอย่างเดียว volume ไม่เยอะนะฮะเออแล้วดู BIG ดีครับ volume เยอะไหม volume ก็โอเคนะสองสามวันก่อนเยอะอยู่ BWG นี่สวยนี่ปุ๊บผมว่าหกตัวเนี่ยผมผมว่าสวยหมดอ่ะเพียงแต่ว่าถ้าอืมแต่มันก็ มันก็ถ้าคนชอบนะ เล่นหุ้นพวกนี้ มันก็เป็นหุ้นที่ อันตรายอะนะ ก็ต้องระวังไว้ด้วย วันนี้ก็โอเคนะครับหกตัว อันนี้เป็นหุ้นหุ้นเล็กแล้วกันเรียกหุ้นเล็ก โอเค ก็แนะนำกันไปนะว่ามัน มันน่าสน คือคือดูเราดูจากกราฟฮะ กราฟมันสวยแล้วก็เข้าตามระบบแค่นั้นเองไม่มีอะไร วันนี้ก็แค่นี้แล้วกัน เออ ถ้าใครชอบช่วยกด ติดตาม กดแชร์ กดไลค์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ